สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทนายคนใหม่ ที่จะมาทำคดีให้กับลุงและป้านะครับตามที่ป้าเคยลงไปหรือหลายๆช่องได้เอาไปลงวันนี้จะมาพูดถึงอุดมการณ์สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี คืออะไรภายใต้นัยยะ ว่ารังสีแห่งธรรมะคืออะไรคือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมคนที่ถูกใส่ร้ายต่างๆนานาหรือคนที่เป็นแพะ คนเหล่านี้นะครับทีมงานสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี จะให้ความเป็นธรรมให้กับคนเหล่านี้คนที่ไม่มีโอกาสคนที่ไม่มีเงินสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ตั้งอยู่ที่ถนนกีบหมู แหล่งอะไรที่เขาตั้งอยู่ แหล่งกรรมกรผู้ใช้แรงงานทำไมสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีถึงไปอยู่ในแหล่งกรรมกรก่อสร้างเพราะ พวกกรรมกรเหล่านั้นบางทีก็ถูกนายจ้าง ไม่จ่ายค่าแรง บ้างถูกกดขี่ข่มเหง ต่างๆนานา สำนักงานกฎหมายธรรมรังสี เวลา ก็มีใครมาร้องเรียนท่านก็ช่วยเต็มที่ช่วยด้วยใจไม่เคยหวังผลอะไร ขอให้คนได้รับความเป็นธรรม คนจนด้อยโอกาสแถวนี้ สถานที่ตั้งเลยอยู่แถวนั้น คือทีมงานทนายนี่นะครับทีมงานที่ ที่นี่นะสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีคนนี้ ไม่หิวแสงไม่อวดตนและก็ไม่ข่มเหงคนอื่น อันนี้คืออุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เข้าใจเจตนารมณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี อุดมการณ์ของเขาคืออะไรความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง สิ้นหวังเรื่องอะไรบางทีเราทำดี กลับไม่ได้ดีแต่ก็ถูกใส่ร้ายต่างๆนานาไม่มีเงินสู้กับคนที่มีอำนาจนี่คืออุดมการณ์ของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ที่ช่วยเหลือกรรมกรที่ถูกเอารัดเอาเปรียบที่ถูกนายจ้างหรือหัวหน้างานเอาเปรียบ มุ่งทำงานเพื่อสังคม ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube โหนหวยเลขแม่นได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตามที่เรารู้มาเรื่องของทนายน่าจะเรียกชื่อได้แล้วแหละ เพราะว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นก็คือทนายสุรชัยชินชัยนั่นเอง คนนี้มีที่ไปที่มายังไง ลองมาฟังประวัติกันสักนิดหนึ่ง แกเป็นทนายความให้กับพรรคไทยรักษาชาติเมื่อสองปีที่แล้ว เข้าปีที่สามพอดี ช่วงปี หกสอง นะครับ เดือนกุมภาด้วย แกยื่นคำร้องขอแก้ข้อกล่าวหาให้กับพรรคไทยรักษาชาติ ต่อศาลรัฐธรรมนูญในช่วงนั้น แต่ว่าศาลมีการตัดสินมีมติออกมาว่ายุบพรรค แกก็ ทำเต็มที่แล้วแหละครับ ในตอนนั้นพรรคน่าจะโดนตัดสิทธิ์ไปสิบปี อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง คือที่พูดเนี่ยก็คือว่าท่านทนายสุรชัยเนี่ย แกเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม แล้วก็ชอบให้โอกาส ได้พิสูจน์ตัวเอง เหมือนกับพรรคไทยรักษาชาติในช่วงที่ผ่านมา ก็ได้ให้โอกาสในการพิสูจน์อย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องเคารพในการตัดสินคำตัดสินของศาล ส่วนเรื่อง ของลุงพล มีความมั่นใจว่าท่านสุรชัยช่วยได้ ชนะหลุดแน่นอน ด้วย บริสุทธิ์ ด้วยความบริสุทธิ์ของลุงพลเอง ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมสู้ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก คติประจำใจหรือกรอนประจำตัวของท่านทนาย บอกว่า ความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ลึกซึ้งมากครับ นี่นะครับเป็นโพสต์ของลุงพล แกกล่าวถึงทนายว่า นึกถึงคำท่านบอกว่าตัวเราเปรียบเสมือน หมอเมื่อมีคนไข้ มาก็ต้องรักษาและไม่ทิ้งคนป่วยไว้กลางทาง ต้องรักษาให้ถึงที่ ไม่ว่าจะยังไง ก็ตามนั้นขอบคุณคำนี้ที่ทำให้เราสู้กับโรคร้ายจากลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ แต่เมื่อเรามาเจอสิ่งที่เขา มองเห็นคุณค่าของเราเนี่ย เหมือนกับให้โอกาสเราเนี่ย มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณสิ่งที่เราได้เจอ แล้วก็มีอีกนะ เรามาที่บ้านน้อง แสง บ้านน้องชิดปากแปร ก็มีอีก มันก็ยังมีอีกคนที่เรียกว่าจิตใจมืดบอด หลับตาหรือไม่หลับตา คือคลำแล้วก็คิดภาพไป คือหวังว่าจะให้ลุงกับป้าที่มาที่นี่เนี่ย เขาบอกว่า หน้าคงจะแตก จะหักเป็นเสี่ยงๆ ดูนะคะ ดูความคิดของคนที่ยังไม่มีการพัฒนาแค่คิด แบบนี้ก็ยังสกปรกเลยนะ แค่คำพูดที่คิดออกมา ก็ยังรู้สึกว่าความคิดที่ สกปรก มากๆเลย แล้วเป็นยังไงกันคะทุกคน มันแตกต่างจากสิ่งที่เขาโพสต์มากๆ คุณรู้ไหมว่ารอยยิ้มที่เราได้รับความสุขที่เราได้รับ มันดี อยากจะให้เผื่อแผ่ไปถึงคนที่เขาคิดอกุศลแบบนั้นนะคะ ให้เขาได้รับไปด้วย จะได้รู้สึกว่าการทำอะไรที่มันดีๆ หรือคิดดีๆกับคนอื่นก่อน มันไม่เสียหายหรอก คือเราไม่จำเป็นต้องคิดร้ายให้เขาก่อน ทั้งๆที่เรื่องมันยังไม่มาถึง เรามา เรามาอาจจะมายังไม่ถึงบ้านชิดปากแปร แต่คนที่โพสต์ก็โพสต์ไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าข้างในหัวใจเนี่ย มันไม่มีอะไรสิ่งที่ดีๆอยู่ในใจเขาเลย เขาคิดไปก่อนละ สมน้ำหน้านะ พอไปถึงนะ แล้วเขาจะบินไปโน่นไปนี่ อยากจะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้าจริงๆนะ จริงๆป้าไม่ค่อยได้รู้ มีคนส่งให้ดูก็เห็น ก็รู้สึกว่าเสียดายที่ป้าไม่ได้แจ้งให้เขาก่อนล่วงหน้า เขาจะได้ไม่ต้องโพสต์อับอายบ้านเมือง คือเรารู้ก่อนล่วงหน้า แล้วว่าเจ้าของบ้านจะไปเที่ยว ก็เสียดายที่ไม่ได้บอก ก็ไม่เป็นไร เขาจะได้แสดงตัวตนออกมา กลัวเราหน้าแหก คนที่แหกไม่รู้เป็นใครนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องทนายของลุงพลนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องทนายกับลุงพลเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ น่าเห็นใจลุงพลนะครับ ผู้ที่เหมือนมีความพยายามที่จะให้เขาตกระกำลำบาก ใครเป็นคนขีดเส้นให้เขาเดินแบบนี้ ท่านลองสังเกตดูนะครับ ว่าการที่ลุงพลมั่นใจว่ามีทนายที่ดี มือดีที่ไว้วางใจได้ วันหนึ่งเขากลับไม่ทำหน้าที่ต่อไป หรือเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะยุติการเป็นทนายให้กับชัยพลวิภากลางคัน เพิ่งผ่านการนัดหมายจากศาลเพื่อที่จะนัดร้องด้วยสาเหตุบางประการทำให้ศาลท่านมีคำสั่งเลื่อนออกไป ถือว่าเป็นหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับ แต่ทำไมน่ะจึงเกิดปัญหาขึ้นทำให้ลุงพลไม่มีทนาย ถ้าตามรูปการก็คือ หรือตามกฎหมายก็คือทนายชุดเก่าที่ประกาศที่จะไม่ทำก็ถือว่าเป็นทนายชุดเก่า แต่ยังไม่สิ้นสุด จะต้องไปถอดถอนตัวเองออกจากการเป็น ผู้ทำคดีก็คือไปยื่นศาล แต่เมื่อไปยื่นแล้วศาลไม่อนุมัติ เพราะว่าศาลจะเป็นห่วงตัวความหรือจำเลยคือชัยพลวิภา ถ้าศาลอนุมัติ ที่ท่านขอแล้ว มองไปที่ตัว ความหรือจำเลย เขายังหาทนายไม่ได้จะทำยังไง ก็จะถูกกล่าวหาจากสังคมมากมายว่า ทำอะไรกัน มิเช่นนั้น มันก็มีการกลั่นแกล้งกันได้ ไม่มีปรีมีคุย อยากถอนออกก็ถอน จึงไม่มีมาตรฐาน ดังนั้นต้องวัด ตัวความหรือจำเลยหาทนายใหม่ได้หรือยัง เมื่อเขารู้ว่าทนายเดิมไม่ทำให้เขาแล้ว เขาหาทนายความหรือยัง เขาได้ทนายความหรือยัง วัดกันตรงนี้ เมื่อได้แล้วจำเลยหรือตัวความก็ต้องมายื่นศาลเพื่อขอ ถอนทนายชุดเดิมออก มันต้องมีเหตุมีผลนะครับ